ถึงเวลาสำคัญนะครับที่คณะกรรมการจะต้องตัดสินใจครับระหว่างน้องพลกับน้องแบงใครจะเป็นฝ่ายชนะไปในวันนี้ตัดสินใจครับ
จอมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาววาย
บ้านฉันเป็นเมืองนักร้องที่ดังกึกก้องคนเขารู้จักกัน มีสุรพลไวยพจน์สายัน มีสุรพลไวยพจน์สายันพุ่มพวงพี่การก็คนสุพรรณบุรี
การแข่งขันก็คือการแข่งขันเราก็ต้องตัดสินกันไปตามเนื้อผ้าแต่ถามว่าอันเนี้ย ฝืนมากเลยนะคะไม่ได้อยากให้เลยแต่ต้องให้นะคะ
อะไรวะ
อ่ะ ให้พลค่ะ
อย่าร้องอย่าร้องลูกอย่าร้อง
พี่แคทให้ ความเก่า ให้พลค่ะ
เห็นใจทางนี้มากเลยอ่ะนะฮะหมดไปหีบหนึ่งแล้วด้วย เอ้าพลก็พลวะ
เอาล่ะครับทำให้ทีมคุณหนูตัวร้ายเป็นฝ่ายชนะอีกแล้วไปนำหีบเขามาได้เลย
เป็นพลจากทีมคุณหนูตัวร้ายกับคุณชายตัวป่วนที่เอาชนะไปได้ในวันนี้มีสิทธิ์เลือกหีบทองคำเลยครับ
เหลือ1 2 4 5จะเอาหีบไหน เชื่อเพื่อนไปดูหน่อยไปดูหน่อยในหีบเป็นเบอร์อะไรมีเหรียญอยู่กี่เหรียญ
หันตรงนี้ดิเดี๋ยวเขาเห็น
มีไหมมีไหม
ก่อนอื่น
เปิดแรกเปิดแรก
ก่อนอื่นนะพี่เราต้องเอานิ้วล้วงเข้าไปก่อน
ล้วงหีบเหรอ
ใช่
ล้วงบ่อย
พลเลือกหีบเบอร์หนึ่งกลับมาแต่ดันเป็นหีบเปล่าไม่มีเหรียญซะงั้นน่าเสียดายแทนจริงๆแต่ชัยชนะในวันนี้ก็ทำให้ทีมคุณหนูตัวร้ายกับคุณชายตัวป่วนขึ้นนำทีมมาโจ้กับหนูไปได้7-3 หีบพรุ่งนี้การแข่งขันจะเป็นเช่นไรมาโจ้กับหนูจะตีตื้นได้หรือไม่ห้ามพลาด
คือแบบว่า ความสวยอ่ะมันก็ไม่มีผลอะไรหรอก แปลกๆสิ รวบหมดเลยเห็นปะ พี่โน่คะพี่โน่คะ
นี่ เราเนี่ยยังไม่ได้ร้องเพลงละหา
คือเขาทำร้ายพวก
ทำอย่างนี้ได้ยังไงพูดจาอย่างนี้ได้ยังไงผัดไทย
พูดจาอย่างนี้ได้ยังไง
Masterkey เวทีแจ้งเกิดรูปแบบใหม่ แจกง่ายๆทุกวัน เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ส่งประวัติโดยย่อเพื่อแนะนำตัวและร้องเพลงลูกทุ่งไม่จำกัดเพศและอายุมาทาง Facebook Masterkey TV 3 ติดตามรายละเอียดทาง Facebook หรือโทร 063 984 5000 แจกแน่แค่เสียงดีสมัครเลย